จากข่าวคราวของ Elon Musk ที่มีกระแสข่าวว่าสนใจจะซื้อสโมสรลิเวอร์พูลโดยจากการเปิดเผยของคุณพ่ออย่าง Errol Musk เขาบอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ลูกชายสนใจจะซื้อสโมสรลิเวอร์พูลเพราะว่าคุณย่าก็เป็น Scouser แล้วทุกวันนี้เนี่ยตัวเขากับอีลอนก็ไปไปมามาไปหาครอบครัวอยู่ที่ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ถามว่าทำไมเรื่องนี้อ่ะสื่อทั่วโลกโอ้โหข่าว feed แบบชื่อดังแล้วต้องเล่นหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าเล็กหรือเจ้าใหญ่เพราะ Elon Musk คือบุคคลที่มีความร่ำรวยที่สุดในโลก คือรวยขนาดไหนรวยชนิดที่ว่าทรัพย์สินความมั่งคั่งสุทธิจากการเปิดเผยของดัชนีบลูมเบิร์กเนี่ยอยู่ที่ 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐรวยแบบไม่รู้จะรวยยังไงตายไปกี่ชาติก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า มันก็เลยเป็นข่าวว่าถ้าคนรวยที่สุดในโลกมาซื้อสโมสรที่เราไม่ซื้อ star ดังๆ เรามีวิธีการบริหารจัดการชนิดที่ว่าเข้มทุกเม็ดทุกบาทมันจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยสำหรับยุ้ยว่านะ เรามีคนรวยๆเข้ามาเนี่ยมันต้องมีการพัฒนามีการลงทุนตามสไตล์ของ Elon Musk เราอาจจะเห็นสโมสรลิเวอร์พูลอาจมีการทำสนามใหม่ไปเลยนะไม่ได้นึกถึงการปรับปรุงแอนฟิลด์นะอาจจะไปทำสนามใหม่ไปเลย มีการนำเทคโนโลยี AI มาใช้ หรือว่าการมีแบบ virtual ต่างๆ ที่จะเป็น VR virtual reality ที่จะมาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับแฟนบอลอ่ะความว้าวเรื่องนวัตกรรมเรื่องความล้ำอันนี้ก็ต้องให้พี่แก อย่างที่ 2 เราจะเห็นการ collab กับแบรนด์ต่างๆ ลองคิดดูเล่นๆ พี่แกทำอะไรเทสลาเกิดมีรถเทสลาแล้วก็เป็น Tesla X Liverpool Edition โลโก้ Liverpool ทำมาแบบ limited โอ้โห ต้องขายดีแน่ๆ อยู่ว่าอาจจะมีการ collab ในลักษณะอะไรแบบนี้เกิดขึ้น เพราะพี่แกเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำก็อาจจะเกิดความว้าวในมูลค่าทางการตลาด แล้วก็ดึงดูดแฟนบอลที่เป็นรุ่นใหม่ๆเข้ามาด้วย แล้วอย่างสุดท้ายค่ะ มันไม่ใช่แค่ดึงดูดแฟนบอลอย่างเดียว แต่มันจะดึงดูดนักเตะซูเปอร์สตาร์บางทีอยากจะมาร่วมงานมีการ collab มีการทำธุรกิจที่อาจจะไปเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมต่างๆของคุณ Elon Musk เขาอีกด้วยฟังแบบนี้รู้สึกว่ามันว้าว แต่มันมีข้อเสียที่แลกกันมา เพราะว่าด้วยอุปนิสัยและข่าวต่างๆของ Elon Musk ฟังดูมันก็ดูน่าหวั่นใจเหมือนกัน อย่างแรกเลยที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือ การที่ Elon Musk อาจจะขาดความเข้าใจในวัฒนธรรมแฟนบอลใครจำกันได้การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่แล้วสั่นสะเทือนถูกพูดกันไปทั่วโลกก็คือ การเปลี่ยนแพลตฟอร์มจาก Twitter เป็น X พอพี่แกซื้อปุ๊บ โอ้โห เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าตาตัดฟีเจอร์บางอย่าง ชนิดที่ว่าแฟนๆ หลายคนอีหยังวะมากๆ แล้วก็ไม่ได้ถูกใจเลยกับการบริหารจัดการของ Elon Musk ในครั้งนี้ ซึ่งถ้าเกิดมาเป็นสโมสรฟุตบอลเนี่ย เราก็อาจจะเห็นในความเปลี่ยนแปลงที่แบบหุนหันพลันแล่นนะอาจจะตกใจได้ไม่น้อยเช่นเดียวกันอะอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนขึ้นมาสมมติลองคิดเล่นๆ เปลี่ยนชื่ออัฒจันทร์ฝั่งเคนนี่เดลกริอาจจะเกิดขึ้นได้ คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคของ Elon Musk หรือว่าอาจจะมีอะไรที่มันแปลกๆเข้ามา แล้วก็อาจจะขัดต่อประเพณีแล้วก็ความคุ้นเคยของแฟนบอล อย่างที่2ค่ะ คนบริหารงานเองก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะว่าเจ้าตัวเคยมีข่าวว่าขายหุ้นเทสลาโดยที่ไม่ได้ปรึกษาบอร์ดบริหารอื่นๆ แล้วทำให้หุ้นมีความผันผวนเป็นอย่าง แล้วการทำงานของ Elon Musk เป็นคนทำงานที่ลักษณะค่อนข้างลวงลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะเจอในลักษณะการบริหารงานแบบ head of head coach เช่น อ๋อ ฉันอยากได้คนนี้ซื้อมาละกันแกมีหน้าที่คุม หรือคนนี้คุมทีมไม่ถูกใจ รู้สึกว่าเอ้ยขัดใจเหลือเกินเอาออกไปเลยละกัน อาจจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น หรืออาจจะสะเทือนไปถึงคนทำงานในสโมสรบอร์ดบริหารต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างสุดท้ายค่ะทุกคน นั่นก็คือกระแสต่อต้านจากแฟนบอล คือบางทีเนี่ยเจ้าตัวด้วยความที่เป็นคนแบบนึกจะทวิตอะไรพี่แกก็ทวิตก็เป็นข่าว นี่ขนาดมีข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยบอกว่าเออลูกชายเนี่ยก็มีคุณย่านะคะที่แบบอยู่เมืองลิเวอร์พูลเป็น Scouser เหมือนกัน มันกลายเป็นว่าแบบคือ Elon Musk ก็มีการแบบโพสต์ X แล้วก็แบบมีความคือปั่นปั่นเลยปั่นเต็มๆ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ความที่เจ้าตัวเป็นคนไม่แน่ไม่นอนแบบนี้ แฟนๆ อาจจะไม่ได้ชอบบางทีการตัดสินใจผิดแบบเพียงก้าวเดียวเนี่ยมันอาจจะเกิดกระแสการต่อต้านกับแฟนบอลอย่างเช่นถ้าเกิดใครจำกันได้ที่มียูโรเปียนซูเปอร์ลีกตอนนั้นใช่ไหมคะแล้วก็แฟนบอลลิเวอร์พูลเอาป้ายไปติดอยู่ที่หน้าแอนฟิลด์เลย มันอาจจะเกิดอะไรแบบนี้จากการบริหารหรือการหุนหันพลันแล่นของพี่แกก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วทุกคนล่ะคะ คิดยังไงถ้าคนรวยที่สุดในโลกอย่าง Elon Musk จะมาซื้อลิเวอร์พูลจริงๆ